ไม่จำเป็นต้องรู้
ระบบไฟพร้อม พร้อมไปจอดที่อินดี้แล้ว
รู้แล้วใจคงเจ็บสักเปล่า
นี่ ของเล่นของลูกชาย
หายใจเบาๆฝืนใจทนเอา ถามจะไปก็คงไม่ดี
พ่อจนจนแต่พ่อไม่จนปัญญา
เตือนตัวเองเอาไว้
ฝากไว้ให้คิด มีอาชีพเชื่อมเหล็กมันก็สามารถที่จะทำได้อยู่แล้ว
จะรับความจริงได้ไหมที่มี
นี่ตัวขี่
รู้ว่ายังไม่มีวิธี
แผงบางแคสิบหก
รับมือเตรียมกับความเสียใจ
ใช้ที่ว่าสีช้าง ไปโดนสายทำไมล่ะ จะไปจับรถทำไม
บอกอะไร
ออกข้าจะลอง
เชื่ออย่างนั้น จะนกจะหมายก็ต้องยอมหลอกอะไร
กำลังชาร์จแบตอยู่แบตหมด
ก็ต้องพร้อมด้วยความเต็มใจ
เครื่องตัดหญ้า อ่าคันแรก
ทำได้อยู่แล้
อาจจะเป็นผลงานที่จะต่อเนื่อง
ว แค่ยอมปิดตาข้างหนึ่ง
สั่งให้ทำก็ ทำได้ครับ
ไม่ต้องเข้าใจเรื่องรา
มันเป็นรถต้นแบบ
วแม้ความเป็นจริง